ทวจนะ คำสอนจากพระโอษฐ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การประสูติ พุทธประวัติ ชุดห้า เล่มจากพระโอษฐ์ โลกธาตุหนึ่ง มีพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียว ภาคหนึ่ง อ้างอิงหน้า จากหนังสือพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ โลกธาตุหนึ่ง มีพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียว อานนท์ ภิกษุผู้ฉลาดในฐานะและอฐานะนั้น ย่อมรู้ว่า ข้อนี้มิใช่ฐานะ ข้อนี้มิใช่โอกาสที่จะมี คือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียว จะมีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ สององค์เกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ก่อน ไม่หลังกัน นั่นมิใช่ฐานะที่จะมีได้ ส่วนฐานะอันมีได้นั้น คือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียว มีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะองค์เดียวเกิดขึ้น นั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ตรัสแก่พระอานนท์ที่เชตวัน การปรากฏของพระตถาคต มีได้ยากในโลก ภิกษุทั้งหลาย การมาปรากฏของบุคคลเอก ไม่มีใครซ้ำสอง มีได้ยากในโลก ใครเล่าเป็นบุคคลเอก ตถาคต ผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบเอง เป็นบุคคลเอก ไม่มีใครซ้ำสอง ภิกษุทั้งหลาย การมาปรากฏของบุคคลเอกนี้แล มีได้ยากในโลก โลกที่กำลังมัวเมา ก็ยังสนใจในธรรมของพระตถาคต ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้น จึงเกิดมีของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมี สี่อย่างนี้ปรากฏขึ้น สี่อย่างอะไรเล่า หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลาย พอใจในกามคุณ ยินดีในกามคุณ บันเทิงอยู่ในกามคุณ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับกามคุณ ประชาชนเหล่านั้นก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีอย่างที่หนึ่ง มีขึ้นมา เพราะการบังเกิดของตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ สอง ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลาย พอใจในการถือตัว ยินดีในการถือตัว บันเทิงอยู่ในการถือตัว ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดการถือตัว ประชาชนเหล่านั้น ก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีอย่างที่สอง มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ สาม ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลาย พอใจในความวุ่นวาย ไม่สงบ ยินดีในความวุ่นวาย ไม่สงบ บันเทิงอยู่ในความวุ่นวาย ไม่สงบ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบ ประชาชนเหล่านั้น ก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีอย่างที่สาม มีขึ้นมา เพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ สี่ ภิกษุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลาย ประกอบอยู่ด้วยอวิชชา เป็นคนบอด ถูกความมืดครอบงำเอาแล้ว ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดอวิชชา ประชาชนเหล่านั้น ก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีอย่างที่สี่ มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ การมีธรรมของพระตถาคตอยู่ในโลก คือความสุขของโลกหนึ่ง การมีธรรมของพระตถาคตอยู่ในโลก คือความสุขของโลก ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระสุคตะก็ดี ระเบียบวินัยของพระสุคตะก็ดี ยังคงมีอยู่ในโลกเพียงใด อันนั้นก็ยังเป็นไปเพื่อความเกื้อกูล แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย พระสุคตะนั้นคือใครเล่า คือตถาคตบังเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ ผู้ตรัสรู้ชอบเอง ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถี ฝึกคนควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดา และมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้ว จำแนกธรรม ออกสอนสัตว์ นี้คือพระสุคตะ ภิกษุทั้งหลาย ระเบียบวินัยของพระสุคตะนั้น คืออะไรเล่า คือตถาคตนั้น แสดงธรรม ไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง ธรรมที่ตถาคตแสดง พรหมจรรย์ที่ตถาคตประกาศนี้แหละคือ ระเบียบวินัยของพระสุคตะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระสุคตะก็ดี ระเบียบวินัยของพระสุคตะก็ดี ยังคงมีอยู่ในโลก เพียงใด อันนั้นก็ยังเป็นไปเพื่อความเกื้อกูล แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย อยู่เพียงนั้น พระตถาคตเกิดขึ้น เพื่อความสุขของโลก พราหมณ์เอ่ย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง กลางคืนแท้ๆ ก็เข้าใจไปว่า กลางวัน กลางวันแท้ๆ ก็เข้าใจไปว่า กลางคืน ข้อนี้เรากล่าวว่าเป็นเพราะสมณพราหมณ์เหล่านั้น เป็นผู้อยู่ด้วยความหลง พราหมณ์เอ่ย ส่วนเราตถาคต ย่อมเข้าใจกลางคืน เป็นกลางคืน กลางวัน เป็นกลางวัน พราหมณ์เอ่ย เมื่อใครจะเรียกผู้ใด ให้เป็นการถูกต้องว่า เป็นสัตว์ผู้มีความไม่หลง อยู่เป็นปกติ และเกิดขึ้นเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล้ว เขาเมื่อจะเรียกให้ถูกต้องเช่นนั้น พึงเรียกเราตถาคตนี้แล ว่าเป็นสัตว์ผู้มีความไม่หลงอยู่เป็นปกติ เกิดขึ้น เพื่อความเกื้อกูล แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระตถาคตเกิดขึ้นในโลกเพื่อแสดงแบบแห่งการครองชีวิตอันประเสริฐแก่โลก ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง สมบูรณ์ด้วยวิชชาและจรณะ ดำเนินไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนควรฝึก ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออก สั่งสอนสัตว์ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตนั้น ได้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ กับทั้งเทวดา มาร พรหม ซึ่งหมู่สัตว์ กับทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้ผู้อื่นรู้แจ้งตาม ตถาคตนั้น แสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง คฤหบดี หรือลูกคฤหบดี หรือคนที่เกิดในตระกูลอื่นใด ในภายหลัง ย่อมฟังธรรมนั้น ครั้นฟังแล้ว ย่อมเกิดศรัทธาในตถาคต กุลบุตรนั้น ผู้ประกอบอยู่ด้วยศรัทธา ย่อมพิจารณาเห็นว่า ฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี ส่วนบรรพชาเป็นโอกาสว่าง มันไม่เป็นไปได้โดยง่าย ที่เราผู้อยู่ครองเรือนเช่นนี้ จะประพฤติพรหมจรรย์นั้นให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว เหมือนสังที่เขาขัดสะอาดดีแล้ว ถ้ากระไร เราพึงปรงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาดออกจากเรือนไป บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนเถิด พระตถาคตเกิดขึ้นนี้ แสดงธรรมเพื่อความรำงับ ดับ รู้ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง สมบูรณ์ด้วยวิชชาและจรณะ ดำเนินไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนควรฝึก ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออก สั่งสอนสัตว์ ธรรมที่ตถาคตแสดงนั้น เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบ รำงับ เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความดับเย็นสนิท เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความรู้ครบถ้วน เป็นธรรมที่ประกาศไว้โดยพระสุคตะ ธรรมชาติสามอย่าง ทำให้พระองค์เกิดขึ้นเป็นประทีปของโลก ภิกษุทั้งหลาย ถ้าธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้ ไม่พึงมีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ธรรมชาติสามอย่างนั้นคืออะไรเล่า คือ ชาติด้วย ชราด้วย มรณะด้วย ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้แล ถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นไป โลกเป็นอรหันตสัมมาตสัมขอประทานอภัยนะคะ ก็ไม่ต้องเกิดขึ้นไปโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุใดแลที่ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้ มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้น ตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว จึงต้องรุ่งเรืองไปในโลก ผู้เชื่อฟังพระตถาคต จะได้รับประโยชน์สุขสิ้นกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย เราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ ฉลาดในเรื่องโลกอื่น เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมนุษยยู ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมนุษยยู ชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟัง ควรเชื่อ ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น สิ้นกาลนาน ครั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำนี้แล้ว พระสุคตะได้ตรัสคำอื่นอีก ดังนี้ว่า ทั้งโลกนี้แลโลกอื่น ตถาคตผู้ทราบดีอยู่ ได้ประกาศไว้ชัดเจนแล้ว ทั้งที่มารไปไม่ถึง และที่ที่มฤตยูไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัด เข้าใจชัด ได้ประกาศไว้ชัดแจ้ง แล้วเพราะความรู้โลกทั้งปวง ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาป ตถาคต ปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้ว ทำให้หมดพิษสงแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูล ด้วยปราโมทย์ ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด ทรงขนานนามพระองค์เองว่า พุทธะ การสนทนากับโทนพราหมณ์ เรื่องในที่นี้ด้วยพราหมณ์ทูลถาม ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นเทวดาหรือ พราหมณ์เอ่ย เราไม่ได้เป็นเทวดาดอก ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นคนธรรมหรือ พราหมณ์เอ่ย เราไม่ได้เป็นคนธรรมดอก ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นยักษ์หรือ พราหมณ์เอ่ย เราไม่ได้เป็นยักษ์ดอก ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นมนุษย์หรือ พราหมณ์เอ่ย เราไม่ได้เป็นมนุษย์ดอก ท่านผู้เจริญของเรา เราถามอย่างไรอย่างไร ท่านก็ตอบว่ามิได้เป็นอย่างนั้น อย่างนั้น ถ้าเช่นนั้น ท่านเป็นอะไรเล่า พราหมณ์เอ่ย อาสวะเหล่าใดที่จะทำให้เราเป็นเทวดา เพราะยังละมันไม่ได้ อาสวะเหล่านั้น เราละได้ขาด ถอนขึ้นทั้งรากแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว พราหมณ์เอ่ย อาสวะเหล่าใดที่จะทำให้เราเป็นคนธรรม เป็นยักษ์ เป็นมนุษย์ เพราะยังละมันไม่ได้ อาสวะเหล่านั้น เราละได้ขาด ถอนขึ้นทั้งรากแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว พราหมณ์ เปรียบเหมือนดอกบัวเขียง บัวหลวง หรือบัวขาว มันเกิดในน้ำ เจริญในน้ำ โผล่ขึ้นพ้นน้ำตั้งอยู่ น้ำไม่เปียกติดมันได้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะพราหมณ์ เรานี้เกิดในโลก เจริญในโลกก็จริง แต่เราครอบงำโลกเสียได้แล้ว และอยู่ในโลก โลกไม่ฉาบทาแปดเปื้อนเราได้ พราหมณ์ ท่านจงจำเราไว้ว่า เป็นพุทธะ ดังนี้เถิด พุทธประวัติเรื่องย่อที่ควรทราบก่อน บัดนี้ เราผู้โคตมะโคตระ ขอประทานอภัยนะคะ บัดนี้เราผู้โคตมะโคตระเจริญแล้ว ศากยะตระกูลเคยตั้งความเพียรไว้ได้ บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ อันสูงสุด เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นครของเราชื่อกบิลพัส บิดาของเราเป็นราชา ชื่อสุทโธทนะ มารดาผู้ให้กำเนิดเรา ชื่อมายาเทวี เราอยู่ครองเรือน ยี่สิบเก้า ปี มีปราสาทสูงสุด สามหลัง ชื่อสุจันทะ โกกนุทะ และโกนยะจะ มีหญิงประดับดีแล้วสี่หมื่นนาง นารีผู้เป็นชายา ชื่อยะโสธรา ลูกเราชื่อราหุล เพราะได้เห็นนิมิตทั้งสี่ เราจึงออกด้วยม้าเป็นพาหนะ ทำความเพียรถึงหกปี เราได้ทำสิ่งที่ใครๆ ทำได้โดยยาก เราเป็นชินะ ผู้ชนะ ประกาศธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนะ เมืองพาราณสี เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ชื่อโคตมะ เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ภิกษุ ผู้เป็นอัครสาวกสองรูป ชื่อโกริตะ และอุปติสสะ อุปถาก ผู้ใกล้ชิดของเรา ชื่ออานนท์ ภิกษุณีผู้เป็นอัครสาวิกา สองรูป ชื่อเขมาและอุบล วันนา อุบาสก ผู้เป็น อัครอุปถากสองคน ชื่อจิตตะ และหัตถาระวกะ อุบาสิกาผู้เป็นอัครอุปถากยิกา สองชื่อ นันทมาตา และอุตรา เราได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ อันสูงสุด ณ ควงแห่งไม้ อสัตตถะ เรื่องสั้นๆที่ควรทราบก่อน อีกหมวดหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ในภัททกัปนี้ ในบัดนี้ เราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ เป็นกษัตริย์โดยชาติ บังเกิดแล้วในขัตติยสกุล ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ โดยโคตระเป็นโคตมะ ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ ประมาณอายุขัยแห่งสัตว์ในยุคของเรา สั้นมาก ผู้ที่เป็นอยู่ได้นาน ก็เพียงร้อยปีเป็นอย่างยิ่ง ที่เกินร้อยปีขึ้นไป มีน้อยนัก ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ตรัสรู้ ณ ควงแห่งไม้ อสัตตะ ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ สาวกสองรูป มีนามว่า สารีบุตรและโมคคัลลานะ เป็นอัครสาวกคู่เลิศของเรา ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ สาวกสันนิบาตของเรา มีเพียงครั้งเดียว และมีภิกษุถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป สังฆสันนิบาตแห่งสาวกของเราในครั้งนี้ ผู้เข้าประชุมล้วนแต่เป็นพระขีณาสพทั้งสิ้น ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ ภิกษุผู้เป็นอุปถากใกล้ชิดของเราคืออานนท์จัดเป็นอุปถากอันเลิศ ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ พระราชานามว่าสุทโธทนะเป็นบิดาของเรา พระเทวีนามว่ามายาเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดแก่เรา นครชื่อกบิลพัสเป็นราชธานีแห่งบิดาของเรา สาธุ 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 ขอนอบน้อมแด่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ตถาคตสาวโก พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล คณะงานธรรมะวัดนาป่าพง กลุ่มอาสาสมัครพุทธวจนะหมวดธรรม พี่น้องชาวเพื่อนสายแห่งธรรมทุกท่าน บุตรและธิดาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆท่าน